หนูไม่ได้ให้ค่ามันแต่หนูแค่รู้สึกไม่ปลอดภัยเท่านั้นเองพอเวลาแบบไปอยู่ข้างนอกแล้วโดนแบบมีคนกลุ่มนึงมามองแบบสรีระหรือว่าแบบมาแบบ sexual harassment เราอะไรแบบนี้มันนะพี่เป็นไรอ่ะแค่แบบให้เกียรติเพศแม่นิดนึงก็คือแบบหนูรู้สึกว่าถ้าพี่มีลูกสาวพี่ไม่อยากให้ลูกสาวพี่เจอแบบไหนพี่อย่าทำแบบนั้นเถอะโอเคทุกคนก็คือหนูอะไม่เคยโดนใช่ไหมหรือว่าอาจจะเคยโดนก็ไม่รู้เหมือนกันแบบว่าหนูอะไม่รู้อะทุกคนแบบจะพูดยังไงดีอะคือแบบหนูรู้ว่าแบบการแบบคุกคามอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่เรื่องปกติอยู่แล้วถูกไหมแต่ว่าพอมาเจอกับตัวเองอะเรารู้สึกใจสั่นแปลกๆอะรู้สึกไม่สบายใจไม่สบายใจรู้สึกแบบกลัวอะไรแบบเนี้ยแบบมีใครเป็นไหมคือหนูอะดูเข้มแข็งแต่ว่าจริงๆอะเซนซิทีฟนะคือหนูอะหนูอะจะไม่พยายามเสพอะไรที่มันแบบเป็น negative อะเพราะว่าหนูอะไม่อยากแบบ fail อะแต่อันนี้คือแบบหนูไปเห็นไงแบบบังเอิญไปเห็นอะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่แบบโอเคนิดนึงอะไรเงี้ยเออเนาะบอกผู้ใหญ่แล้วค่ะแต่ว่าแบบถ้ามีอีกอะไรงี้ก็ก็อาจจะแบบไปบอกเขาอีกคือแบบคือมันอาจจะไม่ได้หนักสำหรับคนอื่นแต่มันหนักสำหรับหนูไงทุกคนหมายถึงแบบเรามีความเป็นแบบมนุษย์เท่ากันอะเราไม่ควรที่จะแบบเออแสงที่หน้าไม่เท่ากันโอเคคือเราแบบเป็นมนุษย์เหมือนกันเราไม่ควรที่จะแบบทำกิริยาที่มันแบบอย่างเงี้ยใส่กันอะจริงๆไม่เคยโดนคุกคามนะแต่พอเห็นก็ไม่โอเคอยู่ดีจริงคือแบบไม่รู้อะคือแบบใส่อะไรไม่ได้เลยเหรอขนาดใส่แค่เสื้อยืดก็ยังมาแบบคุกคามหรือว่าแบบพูดจาไม่ให้เกียรติอะไรเงี้ยแล้วคือหนูไม่ได้เป็นคนเห็นคนแรกคือแม่หนูเป็นคนเห็นคนแรกแต่ว่าแม่หนูไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าแล้วพอหนูแบบต้องไปอ่านอะเหมือนหนูเพิ่งเรียนร้องเพลงเสร็จเองมั้งคือหนูเรียนเหนื่อยๆแล้วหนูต้องมาเจออะไรที่มันแบบเฮ้ยเราอายุสิบเจ็ดแกใจเย็นดีเราแบบเป็นลูกมีพ่อมีแม่คือทุกคนอะเป็นลูกที่แบบมีพ่อมีแม่ทำไมถึงมาพูดจาแบบอย่างนี้ใส่ลูกของเขาแบบแล้วแม่หนูเป็นคนเห็นอะแล้วแม่หนูต้องรู้สึกไงว่าเฮ้ยลูกเราไม่ปลอดภัยหรออะไรแบบเนี้ยคือมันไม่ได้คือหนูอะแคร์พ่อแม่หนูไงเพราะฉะนั้นแบบจะพูดจะทำอะไรก็แบบเกรงใจคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดแล้วก็เลี้ยงดูหนูมานิดนึงนะคะคุณหนูแคปเฟซของพี่แล้วเรียบร้อยคือหนูไม่รู้หรอกว่าพี่จะดูอยู่ไหมแต่ถ้าแบบมีคนเอาไปแชร์ก็อย่าทำอย่างนี้ใส่ใครคือมันไม่ได้แค่หนูคนเดียวมันก็คือรุ่นหนูด้วยคือหนูรู้ว่าอะไรแบบเนี้ยมันมีมาเยอะแต่ว่ามันไม่ควรมีแล้วเพราะว่ามันมันควรแบบพัฒนาไปได้แล้วแบบตรงเนี้ยมันควรแบบพัฒนาไปได้แล้วไม่ใช่แบบใจจะมาแบบสกปรกคิดแย่ๆอะไรแบบเนี้ย บล็อกบวก report ไปเลยค่ะคนเก่งหนูเข้าใจแต่แบบเดี๋ยวเขาก็มาทำอีกหนูไม่อยากแบบจะตื่นตูมว่าแบบเออแบบมาอะไรอย่างเงี้ยไม่คือมันคงไม่ใช่แบบมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดแบบมาใช้คำหยาบล่อลวงแต่แบบคือทุกคนอาจจะอ่ะทำไมแค่นี้เองแต่ว่ามันไม่แค่นี้สำหรับหนูมาบอกว่าแบบไม่ไม่โอเคจริงๆมันไม่มีใครโอเคที่โดนทำแบบนี้คือแบบหนูเป็นเด็กอะทุกคนหนูแบบคือหนูอะเฟลไปวันวันสองวันเลยแล้วก็คุยกับเพื่อนไม่ได้คุยกับเพื่อนเรื่องนี้นะแต่ว่าก็เปลี่ยนแบบบรรยากาศไปคุยกับเพื่อนจะได้แบบไม่ไม่แบบคิดมากเลยใช่ใช่อย่าเอาพลังลบมาทำให้เราดาวเลยหนูก็เลยแบบลงไปว่าแบบขอกำลังใจหน่อยแล้วแบบทุกคนก็ให้กำลังใจหนูดีมากคือหนูก็หายเลยแบบได้กำลังใจจากทุกคนหนูก็แบบหายเลยแล้วคือมันนอยตรงที่แบบคือถึงจะมีคนคิดดีกับเรามากกว่าคนที่คิดน้อยกว่าเราหนูก็ไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องมาชอบหนูหรืออะไรแบบเนี้ยคือไม่ชอบหนูหนูไม่ว่าเลยนะแต่แบบมาใช้คำพูดแบบนั้นใส่เด็กคนนึงมันไม่ควรมีใครโดนทุกคนเข้าใจไหมใครทำหนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูแบบจำชื่อเฟซไม่ได้แต่หนูแคปแล้วแหละจะหยาบไม่หยาบจะพูดดีก็ไม่ควรใช่คือมันดูออกอะคือมันซูมรูปหนูแล้วก็เอาไปพูดในทางที่ไม่ดีหนูก็แบบหนูก็เอ๊ะแล้วอะเออรู้สึกแปลกๆเกิดอะไรขึ้นเออหนูแค่รู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อยค่ะก็ถ้ามีอีกก็คงบอกผู้ใหญ่แหละว่าหนูแบบไม่สบายใจแล้วแบบเฟซมันก็เออหนูรู้สึกไฟมันแปลกๆแล้วหนูก็แบบแคปเฟซอะไรเงี้ยไว้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนอยู่อืมไม่อยากสนหรอกทุกคนแต่ว่ามันแพ้หนูพยายามไม่สนใจแล้วก็แบบแล้วก็แบบพยายามคิดเรื่องอื่นอะไรเงี้ยหนูมีความคิดว่าโหรุ่นพี่โดนเยอะกว่านี้อีกแต่แต่มันก็เป็นความคิดที่ไม่ดีอยู่ดีมันก็มันจะเยอะจะน้อยมันก็คือโดนงงไหมเออแล้วหนูขอมาพูดออกมาพูดเรื่องนี้เลยนะคือถึงจะไม่ใช่แค่หนูโดนอะการไปที่ไหนก็ตามอย่าทำให้รู้สึกว่าการออกไปข้างนอกเป็นเรื่องน่ากลัวเพราะว่าแบบไม่ว่าจะแต่งตัวยังไงไม่ว่าจะทำยังไงออกไปข้างนอกก็โดนมองด้วยสายตาที่แบบไม่ปลอดภัยอยู่แล้วอืมแล้วมันจะทำให้รู้มันจะทำให้แบบเด็กคนนั้นรู้สึกว่าโลกแบบไม่ปลอดภัยอะไรแบบนี้อืมหนูจะพยายามลืมมันนะไปตกไม่เป็นไรหรอกทุกคนหนูก็จะแบบเออหนูเข้าใจว่ามันก็ต้องมีแต่มันไม่ควรมีอ่ะแบบเขาควรเข้าใจว่าแบบเขาควรเข้าใจว่าหนูไม่ได้โอเคอ่ะเออเออเขาทำให้หนูรู้สึกแย่อ่ะแต่อืมไม่รู้อ่ะทุกคนหนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่เคยทำใครหนูไม่ควรได้รับอะไรแบบเนี้ย คือหนูอะตามหาความยุติธรรมตลอดทั้งที่หนูก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีความยุติธรรมอยู่บนโลกใบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่เราเกิดมา เออหนูก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีความยุติธรรมหรอกแต่ว่า เขาต้องฉุกคิดได้แล้วว่า เขาจะพูดจาอย่างนั้นเขาจะทำอย่างนั้นจริงๆหรออะไรเงี้ย ไม่ชอบอะไรแบบนี้เหมือนกันเจ้าเข็มบล็อกบล็อกพวกมันไปนะ โอเคเลย กดกดคือหนูก็ไม่ได้อะไรหรอกทุกคนคือทุกคนไม่ต้องแบบคิดมากนะแต่ว่าหนูอะลืมจะลืมลืมมันไปหมดแหละเออ จริงหนูรู้สึกว่าโลกอะใจร้ายมาก จริงๆนะ แบบ เออ มัน ชีวิตมันไม่เคยไม่เหนื่อยอยู่แล้วเนาะแต่จริงๆมันไม่ควรนะหนูไม่รู้ว่าคือเราไม่ต้องการสิ่งเนี้ยแล้วเราก็ไม่สามารถ control มันได้อะ มันใช่หรอว่าเราจะต้องทำใจตั้งแต่เข้าวงเราว่าต้องเจอแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมล่ะ ใช่ใช่ แต่ทุกคนไม่ต้องแบบอะไรนะคือหนูแบบพยายามแบบปรับ mindset ตัวเองอยู่หนูพยายามคิดว่าแบบเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันแบบว่า มันแบบว่า เดี๋ยวมันก็จะแบบเป็นภูมิคุ้มกันในตัวเราแล้วเดี๋ยวแบบอนาคตถ้าเราเจออีกเราจะได้แบบรู้จัก จัดการกับความรู้สึกแบบนี้ได้ว่าแบบ เนี่ยมีคนรักเราอีกตั้งมากมายมีคนหวังดีกับเราอีกตั้งมากมายทำไมเราต้องสนอะไรที่เป็นแบบนี้ด้วยคือหนูไม่ได้ให้ค่ามันแต่หนูแค่รู้สึกไม่ปลอดภัยเท่านั้นเองพอเวลาแบบไปอยู่ข้างนอกแล้วโดนแบบมีคนกลุ่มนึงมามองแบบ สรีระหรือว่าแบบมาแบบ sexual harassment เราอะไรแบบนี้มันนะพี่เป็นไรอ่ะ แค่แบบให้เกียรติเพศแม่นิดนึงก็คือแบบหนูรู้สึกว่า ถ้าพี่มีลูกสาว พี่ไม่อยากให้ลูกสาวพี่เจอแบบไหนพี่อย่าทำแบบนั้นเถอะ จริงๆ ใช่เราจะเก่งขึ้น มันดูไม่ยากเลยทุกคนถ้าอยากรู้ว่าใครแบบในเฟซที่แบบ มันมีคนแชร์อะไรเงี้ยมันก็แบบมิ้นท์มันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่รู้ดิทุกคน ใช่ใช่สนใจแฟนคลับดีกว่าจริงๆเราไม่ควรเครียดเลยเนาะเพราะว่าจริงๆมันแบบแต่หนูว่าสนิทกับทุกคนไงหนูก็เลยแบบอยากมาแบบเล่าให้ฟังว่าแบบเออตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่อะไรรู้สึกดาวไหมรู้สึกอะไรไหมอะไรเงี้ย ทำไมพี่พิมพ์แบบนี้เรื่องปกติที่เมมทุกคนต้องเจอไม่มีทางหมดไป พี่บอกว่ามันคือเรื่องปกติได้ยังไงอะ พี่คือมันมันไม่ปกติพี่ต้องเข้าใจนิดนึง ทุกคนไม่ปกติ เริ่มบอกว่ามันคือเรื่องปกติได้แล้ว ก็แค่รู้สึกว่า นอยค่ะ ใช่ แล้วก็รู้สึกไม่ happy เท่าไหร่ คือทุกคน คือ คือไม่ใช่อะไร คือหนูวันนี้หนูอาจจะเหนื่อยๆด้วย คือทั้งอาทิตย์มาหนูเหนื่อย แล้วแบบพอมา พอแบบวันนี้จะต้องมา live อะไรเงี้ย จริงๆก็อยากเป็นแบบ positive energy แบบคุยแบบเฮฮาแบบสนุกสนานนะ ใช่ คือหนูก็แบบอยากเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่าแบบ มันเหนื่อยนิดนึง มันเหนื่อยนิดนึง ต้องเข้าใจนิดนึงว่าแบบเออมันเหนื่อยนะอะไรเงี้ย มันปกติเหรอหมายถึงสมอง มันไม่ปกติทุกคนอย่าบอกว่ามันปกติที่ทุกคนจะต้องเจอ มันปกติที่สมองของคนนั้น เฮ้ยหนูพูดแรงไปปะ มัน มันผิดปกติที่ mindset ของคนนั้น เขาต้องหยุด mindset ตัวเองให้ได้สิ ไม่ใช่มาบอกว่า โหยอย่าแต่งตัวแบบล่อจะเข้สิ อย่าแต่งตัวแบบนั้นสิ ฮะ โว้ เรา เราหยุดตัวเราเองเพื่อให้คนอื่นไม่ คุกคามเราหรอ คนนั้นแหละต้องหยุดสมองตัวเอง ต้องหยุดความรู้สึกตัวเอง ไม่ใช่มาให้เราหยุด คุณพี่นั่นแหละต้องหยุด แล้วการพิมพ์อะไรแบบเนี้ย พ่อแม่หนูเห็นนะ พ่อแม่หนูเห็นเนอะ ถึงมันจะเป็นในที่แบบ เป็นแชร์ เป็นคอมเมนต์ เป็นแชร์อีก แล้วเป็นในคอมเมนต์ ในคอมเมนต์ ในคอมเมนต์ ในเราอีก พ่อแม่หนูก็เห็น ทุกคน พ่อแม่หนูเห็นเด้อ ฮัลโหล อายุสิบเจ็ด มีพ่อมีแม่ด้วย พ่อแม่รักนะเนี่ย โอ้ การแต่งตัวแบบไหนมันคือเรื่องของเรา ใช่ แล้วหนูใส่เสื้อสีขาว แล้วคือคิดอย่างนั้นกับเด็กคนหนึ่งได้ไง คือหนูเข้าใจว่าเราบังคับใครไม่ได้ เราบังคับสมองใครไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่า เขาควรแบบ ฉุกคิด ฉุกคิดนิดนึง ฉุกคิดนิดนึง เขาลบโพสต์ยังอ่ะ หนูไม่ได้แบบบอกเขาค่ะ แล้วหนูก็ไม่ได้บอกหรือว่าไม่ได้ทำอะไร แต่ว่า ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหม แต่ก็หนูว่าไม่ได้พยายามไม่สนใจทุกคน หนูก็จะพยายามแบบ ปล่อยเบอร์ ปล่อยเบอร์ แต่ว่าทุกคนเก็ตไหม หนูอะ ถ้าหนูเห็นเองอะ หนูยังไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าอันเนี้ยพ่อแม่หนูเห็นไง แล้วหนู หนูต้องรู้สึกว่าแบบ แม่หนูจะรู้สึกยังไง หนูแค่แคร์พ่อแม่แค่นั้นแหละ ว่าแบบพ่อแม่หนูจะรู้สึกยังไง คือถ้าหนูเห็นเองแล้วพ่อแม่ไม่เห็นอะ มันก็ไม่เท่าไหร่ แต่นี่พ่อไม่เห็นไง ใช่ แล้วควรความแบบควบคุมความคิดของตัวเองให้อยู่ หนูหาก่อนว่ามันยังมีอยู่ไหม แล้วเหมือนเม้นต์มันจะเยอะขึ้นด้วยนะทุกคน หนูไม่อยาก หนูไม่กล้ากดเข้าไปอ่านเลยอะ ถ้าหนูกดเข้าไปอ่านจะเป็นอะไรปะ แล้วก็คือหยุดพูดเรื่องที่มันไม่จริงด้วยเนาะ คือแบบหนูแอบเสียใจอะทุกคน หนูร้องไห้ด้วย โอเค ไว้หนูค่อยไปอ่านดีกว่า มันอาจจะ toxic ยิ้มดีกว่าเนอะ ไม่ได้เป็นอะไรเลย happy อยู่ เห็นไหม เรายิ้มอยู่นะ ยิ้มแฮปปี้ อืมหนูไม่อ่านหรอกทุกคน ไม่ดูแล้วปิดแล้วเปิดเพลง ดีกว่า
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด